กุ้งผัดพริกเกลือนี่แหละ แต่มันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นอะ วันไหนวันไหนก็จะไปกินแต่กุ้งผัดพริกเกลือ กุ้งผัดพริกเกลือไม่เผ็ดเนาะ สั่งไม่เหมือนเพื่อนก็เลยจำได้หรือเปล่าไม่รู้ กุ้งผัดพริกเกลือ วงเล็บไม่เผ็ด <laughs> ถ้าเป็นแม่ครัวจะทำไงอ่ะทุกคนเป็นแม่ครัวจะทำไง มันสั่งยังไงวะ ไม่เผ็ด มันกุ้งผัดพริกเกลือไม่เผ็ด เขาก็ใส่พริกเม็ดนิดเดียวให้หนูนะทุกคน เขาก็แม่ค้าเขาก็ใจดี ใส่พริกเม็ดเดียวให้หนู เสร็จปุ๊บวันนั้น <coughs> ไปร้านเดิมนี่แหละ เดินเข้าไป ก็เลยไปสั่งแม่ครัวแม่แม่แม่ค้าว่า วันนี้หนูกินก๋วยเตี๋ยวนะ หนูเอาก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กหนูว่าอย่างนี้ ก็ก็เลยบอกเขาก็เลยบอกทานนี่ใช่ไหมหนูก็บอกว่าทานนี่ เสร็จปุ๊บหนูก็นั่งลง นั่งลงโต๊ะ พี่ผู้ชายคนนั้นก็มาเสิร์ฟ เสิร์ฟพริกน้ำปลา เสิร์ฟน้ำซุป น้องอีกคนนึงก็เลยบอกว่า <coughs> เฮ้ยก่อนหน้านั้นเขามาเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวหนูแล้ว พี่คนนั้นก็เลยถือไอ้ถ้วยน้ำซุปกับไอ้ถ้วยพริกเกลือไอ้น้ำพริกน้ำปลามาให้หนู พอจะเสิร์ฟเห็นหนูกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ น้องเด็กเสิร์ฟอีกคนนึงก็เลยบอกว่า วันนี้พี่เขากินก๋วยเตี๋ยว <laughs>